นี่ครับ วิธีเวลาเดินป่าบ่มีน้ำกินนะครับ เจอเครือน้ำตัดน้ำกินนะครับ นี่ ตัด วิธีตัดนะครับ นี่ ตัดสองท่อน โอ้ มันแห้งนะครับ เครือนี่ เห็นบ่ เป็นเครือมันตายนะครับ ต้องตัดมันขาดก่อนนะครับ นี่นะครับ วิธีการเอาเครือน้ำนะครับ กินได้นะครับ อันนี้เริ่มไหลออกมา น้ำเริ่มไหลออกมานะครับ นี่เห็นบ่ ตัดแล้วน้ำมันสิไหลออกมาจังซี่ครับ นี่ กินได้นะครับนะ กินเครือน้ำนะครับนี่ เวลาเราเดินป่าไกลๆ เมื่อยๆ บ่มีน้ำกินนี่ น้ำมันสิไหลออกมาตลอดนี่เห็นบ่ มันจะฟดๆ ออกมาเรื่อยๆ ต้องเครือใหญ่นะครับ เครือส่ำไส้ ส่ำแขนนะครับ มันจั่งสิน้ำหลาย อันนี้มันเป็นเครือน้อยนะครับ นี่เครือน้อยมันจะเป็นจั่งซี้ ต้องตัดแล้วก็ปั๊บ นี่เห็นบ่ น้ำมันไหลออกมาละ นี่ หิวน้ำนะครับ เดินป่านะครับ นี่ น้ำมันสิไหลออกมาแนวนี้ล่ะ กินได้นะครับนี่ กินเครือน้ำนะครับ นี่ มันสิไหลออกมาตลอดเลยนะนี่ เวลาเราเดินป่าบ่มีน้ำกินหรือว่าน้ำเบิด ตัดเครือนี่ครับ กินนะครับ ต้องมีคนฮู้นะครับ มันสิเป็นหลายๆ แนวนี่ นี่ หักง่ายแนวนี่ มันสิมีน้ำนะครับ น้ำมันสิไหลออกตลอด ครับ ต้องเครือใหญ่ๆ นะครับ เครือแบบกำใหญ่ๆ มันสิไหลแบบแฮงเลยนะครับ นี่ครับ เดินป่าเราต้องฮู้จักนะครับ เพราะว่าน้ำในน้ำป่าน้ำดงมันบ่มี เราต้องอาศัยกินเครือ อันนี้เห็นบ่ เวลาตัดออกมามันสิย่อยลงมาตลอดเลยน้ำ เห็นบ่ กินได้นะครับ กินไหมล่ะ นั่น กินได้ กินได้
ไป แซ่บ
ไป เดินต่อ แซ่บ